ขยะจากท้องทะเลแล้วก็บนเกาะที่สามารถนำมารีไซเคิลได้ใหม่จากฝีมือของศิลปินระดับแนวหน้าจาก ยี่สิบสอง ประเทศเลยนะครับร่วมกับสมาคมศิลปินนานาชาติภาคใต้แล้วก็ผู้ประกอบการโรงแรมทะเลปากเมงจัดแสดงภายใต้ชื่องาน Art Trash International ครับจากขยะกลายเป็นรูปร่างของสัตว์ทะเลได้สวยงามขนาดนี้เลยครับ ผลงานศิลปะหลากหลายรูปร่างเหล่านี้คุณผู้ชมทำมาจากขยะทะเลทั้งนั้นเลยนะครับแต่ผ่านการดัดแปลงมาประกอบเป็นงานศิลปะสื่อถึงทะเลอย่างทำเป็นตัวเต่าทะเลพยูนปะการังอยู่ที่โรงแรมดูกองวิลเลจตำบลไม้ฝาดอำเภอสีเกาจังหวัดตรังนะครับในโครงการที่ผู้ประกอบการโรงแรมจังหวัดตรังเขาร่วมกับศิลปินระดับแนวหน้า ยี่สิบสอง ประเทศเลยครับและอาจารย์สุบินเมืองจันทร์นายกสมาคมศิลปินนานาชาติภาคใต้ก็ชักชวนศิลปินจาก ยี่สิบสอง ประเทศและก็ศิลปินคนไทยด้วยครับมาร่วมกันสร้างสรรค์ภายใต้ชื่องาน Art Trash International เพื่อรณรงค์การทิ้งขยะในแหล่งท่องเที่ยวแล้วก็นำวัสดุที่เหลือใช้เนี่ยมาสร้างสรรค์รีไซเคิลใหม่ นี่เป็นจุดเชื่อมโยงระหว่างงานศิลปะงานสิ่งแวดล้อมธรรมชาติที่สวยงามแล้วก็สร้างจิตสำนึกไปด้วยว่าขยะทะเลเนี่ยทุกวันนี้คุณผู้ชมนั้นไม่ได้หมายถึงแค่ขยะที่อยู่บนชายหาดหรือว่าเกาะในบ้านเราเพียงอย่างเดียวแต่หมายถึงขยะในมหาสมุทรที่กระแสน้ำพัดล่องลอยมาจากทั่วโลกเลยครับและส่งผลกระทบต่อสัตว์ทะเลโดยตรงอย่างเช่นถ้าสัตว์ทะเลมันกินขยะเข้าไปหรือว่าได้รับไมโครพลาสติกเข้าไปในร่างกายเนี่ยก็เป็นปัญหาจึงต้องยิ่งสร้างความตระหนักถึงปัญหาผ่านรูปแบบกิจกรรมหลายประเภทนะครับอย่างงานศิลปะในครั้งนี้เป็นต้น
เป็นผลงานที่นำเสนอเกี่ยวกับ ฤดูร้อนนะคะก็คือคือช่วงฤดูร้อนเนี่ยมันเป็นช่วงที่แบบมีทั้งสีสันแล้วก็มีทัศนียภาพมีอากาศที่สดใสนะคะก็เหมาะกับกับการ ออกไปเที่ยวหรือว่าใช้ชีวิตอะค่ะก็คอนเซ็ปต์มันก็จะเป็น Live Love and Let Make Friends นะคะก็คือใช้ชีวิตมีความรักแล้วก็สร้างมิตรภาพใหม่ๆค่ะ
พี่มีแนวคิดว่านะคะว่าถ้า เอาสีจากธรรมชาติมาสกัดเนี่ยอย่างน้อยนะเราได้รักษาสิ่งแวดล้อมเราได้ใช้เราจะได้ใช้มันเป็นประโยชน์นะคะจากการที่เราจะใช้สารเคมีเนี่ย นะคะเราสามารถที่จะใช้ธรรมชาติจากเปลือกไม้ป่าชายเลนเนี่ยนะคะเอามาเป็นสกัดเป็นสี นะคะให้ทุกวัยให้ทุกคนให้ ทำได้นะคะ
นอกจากนี้ครับกลุ่มศิลปินยังทำกิจกรรมร่วมกับชาวบ้านนักเรียนนักศึกษาและก็กลุ่มอาชีพในพื้นที่ด้วยการเก็บขยะชายหาดปากเมงแล้วก็ช่วยกันออกแบบลายผ้าบาติกให้กับกลุ่มอาชีพในตำบลเกาะลิบงอำเภอกันตังและก็ตำบลไม้ฝาดตำบลบ่อหินอำเภอสีเกาเน้นสีจากธรรมชาติเอามาย้อมกันนะครับผลงานทั้งหมดเหล่านี้คุณผู้ชมไปดูกันได้ครับจัดแสดงไว้ที่โรงแรมดูกองวิลเลจสามารถเข้าชมได้ตลอดเลยครับ เดี๋ยวนี้ผู้ประกอบการหลายรายคุณผู้ชมหันมาให้ความสำคัญกับการอนุรักษ์ธรรมชาติกันมากเพราะว่าเขามีจิตสำนึกกันว่าทุกวันนี้การท่องเที่ยวเกิดขึ้นได้เพราะว่าใช้ทรัพยากรธรรมชาติมาเป็นสิ่งหากินเลี้ยงชีวิตกันก็ต้องดูแลรักษาด้วยเขาก็วางระบบทั้งการดูแลเรื่องของการกำจัดขยะน้ำเสียจากที่พักที่ประกอบการก่อนจะปล่อยคืนสู่ธรรมชาติจะได้ไม่มีการสร้างปัญหาเพิ่มนะครับ